ทุกท่านเคยคิดไหมครับว่าชีวิตของเรานี้ทำไมถึงเกิดมาลำบาก และทำไมถึงเกิดมานั้นไม่เหมือนคนอื่นเขา แล้วเคยมีความคิดไหมครับว่าชีวิตของเรานี้เกิดมาเพราะกรรม เกิดมาเพราะกรรมนั้นกำลังให้ผลเราในทางที่ไม่ค่อยดี บางคนเกิดมาลำบากแสนเข็ญ มีความพยายามขนาดไหน จะตั้งใจทำงานขนาดไหน ขยันขนาดไหน ทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ไม่เคยได้เหมือนอย่างคนอื่นเขา แถมชีวิตนั้นติดลบอยู่ทุกวัน จนเราเองคิดว่านั่นคือวิบากกรรมของเรา ใช่ครับ นั่นคือวิบากกรรมของเราที่เราทำมาทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ผมจะถามทุกคนว่า ผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่า เรานี้สามารถเปลี่ยนชะตากรรมชีวิตของเราได้นะครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเราเกิดมาเพื่อใช้เวรใช้กรรม เราได้ทำสิ่งไม่ดีมาในอดีตชาติ ชาติที่เราเกิดมานั้น เราต้องมาชดใช้ในสิ่งที่เราทำ ตรงนี้นะครับ ผมจะบอกกับทุกท่านว่า เมื่อเราเกิดมามีความลำบากทุกสิ่งทุกอย่าง จับอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง มีหนี้สินมหาศาล บางคนนั้นทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง ตรงนั้นใช่ครับ มันเป็นผลกรรมที่เราทำมา มันเป็นวิบากกรรมที่เราเคยสร้างมา ตรงนี้ผมไม่เถียง แต่ชีวิตมนุษย์เราทุกคนนี้นะครับ ชีวิตเรานี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเราได้ บางคนก็อาจจะบอกว่า เขาได้กำหนดมาแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเราได้คำว่าเขากำหนดไม่มีใครกำหนดเรานะครับ เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับ เราเป็นคนสร้างกรรมขึ้นมาเองทั้งหมด ถ้าเราเห็นว่าชาตินี้นะครับ เรามีความลำบาก ทำอะไรเราก็ไม่ประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนชะตากรรมชีวิตของตัวเองนั้น ทุกคนสามารถทำได้ จากหลังมือเปลี่ยนให้เป็นหน้ามือได้ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย คือเปลี่ยนยังไงครับ อย่างสมมติว่าชาตินี้เราเกิดมา ยากจน การศึกษาน้อย ทำงานลำบาก ชีวิตลำบาก มีหนี้มีสินเยอะ หยิบจับอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง ซึ่งต่างจากคนอื่นมาก ที่เขาทำอะไรเขาก็ประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนชะตาชีวิตของเรานะครับ ผมจะบอกว่า มีอยู่หนทางเดียวเท่านั้น คือทานศีลภาวนา ขอให้ทุกท่านนั้นจงเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองนั้นด้วยการสร้างกุศลสร้างบุญบารมีทุกวันนะครับ สิ่งใดที่เราเคยทำผิดพลาดมา เราเคยผิดศีลมา เราไม่เคยให้ทาน ไม่เคยสวดมนต์ภาวนา ไม่เคยทำอะไรตรงนี้เลย เรามัวแต่โทษตัวเองว่าชีวิตเราลำบากเกิดมานั้นเราต้องชดใช้เวรกรรม ถ้าใครคิดอย่างนี้ก็จะจมปักอยู่แค่นั้น นอกจากที่เราจะมีอาชีพทำในแต่ละวันแล้ว การเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตของเราเอง ก็คือการสร้างความดี เปลี่ยนจากสิ่งที่เราทำไม่ดี เราเคยผิดศีลห้าเป็นบางข้อ เราก็กลับมารักษาศีลห้าให้สมบูรณ์ ผมหมายถึงว่าให้ทุกคนนั้นต้องหมั่นบุญให้เยอะ การเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเราเองนั้น มันสามารถเปลี่ยนได้ โอเค เราเกิดมารับกรรมที่ไม่ดีในอดีตชาติของเรา วิธีการเปลี่ยนก็คือว่าเราต้องหมั่นในเรื่องของการรักษาศีล ทานศีลภาวนาเราทำให้หนัก สวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ลึกถึงคุณพระรัตนตรัยด้วยจิตใจที่ศรัทธา แล้วก็ฝึกฝนการนั่งสมาธิอยู่ทุกวันดูลมหายใจอยู่กับปัจจุบันให้บ่อยๆ อันนี้คือเราได้ทำกุศลตามหลักพุทธนะครับ บอกว่าเป็นการสร้างกุศลที่ประเสริฐที่สุดคือการนั่งสมาธิฝึกจิตของเรานี้ เชื่อนะครับว่าเดี๋ยวสิ่งดีๆนั้นก็เปลี่ยนชะตาชีวิตเราเองและเดี๋ยวสิ่งดีๆนั้นก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือจากหลังมือเป็นหน้ามือให้เราเอง บางคนบอกว่าชะตากรรมชีวิตนั้นไม่สามารถเปลี่ยนได้ เราต้องชดใช้ไปจนกว่าจะหมด ก็ไม่เสมอไปนะครับ ถ้าเรานี้เปลี่ยนตัวเองก่อน เปลี่ยนตัวเองคือว่า เราจะไม่ทำชั่วอีก สิ่งที่ผ่านมาเราจะไม่โทษในอดีต เพราะในอดีตนั้นมันไม่สามารถเอาคืนได้ เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองคือการทำแต่ความดี สร้างแต่บุญกุศล สิ่งไหนเป็นความดี สิ่งไหนเป็นกุศล เราจะน้อมเข้ามาปฏิบัติทุกๆวัน เชื่อเถอะครับทุกท่าน จากชีวิตของเรานี่ที่แย่ ที่ลำบากหนี้สินเยอะ จับอะไรก็ล้มเหลวไปหมด ถ้าทุกท่านทำอย่างที่ผมบอกนะว่า เราจะเปลี่ยนตัวเองคือการฝึกปฏิบัติในการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ทานศีลภาวนาของเราให้ทุกวัน เชื่อได้เลยเถอะว่าอีกไม่นานชีวิตของเรานั้นก็จะเปลี่ยนแปลงเองนะครับ หยุด กินเหล้า หยุดฆ่าสัตว์ ศีลห้าทั้งหมดอะ เราเอากลับมาใช้ให้เต็มประสิทธิภาพในเรื่องของศีล ผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านนั้นปฏิบัติอย่างที่ผมบอกได้ว่าคือ หมั่นทาน มารักษาศีลแล้วก็มีการสวดมนต์เจริญภาวนา เชื่อเถอะครับว่าอีกไม่นานชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอน เพราะอำนาจแห่งคุณของพระรัตนตรัยนั้นยิ่งใหญ่มาก มนุษย์เราทำยังไง ก็จะได้อย่างนั้น อย่าไปคิดถึงในอดีตอย่าไปคิดถึงว่าตัวเองลำบากอย่าไปคิดถึงว่า ทำไมถึงเกิดมาแบบแย่ ยิ่งคิดยิ่งแย่ครับ เราต้อง นึกแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเสมอว่า เมื่อชีวิตเราเป็นอย่างนี้เราต้องแก้ด้วย บุญกุศล ใช่ไหมครับ อย่างสมมติว่าเราไม่สบาย ใครๆบอกว่า ไม่สบาย เดี๋ยวมันก็หายเองไม่ต้องไปหาหมอหรอก อันนี้ก็ไม่เถียงนะแต่ถ้าเราไม่สบายเราไปหาหมอกินยาล่ะ มันจะหายเร็วกว่าไหม ก็เปรียบเสมือนว่าชีวิตเราลำบากชีวิตเราหนี้สินเยอะชีวิตเรานี้แย่มาก เราเปลี่ยนใหม่คือ มันกินยาบุญ โดยการสวดมนต์ภาวนาทำความดีทุกอย่างที่เป็นบุญกุศล ทำโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนทำโดยที่ไม่หวัง คำชม คำสรรเสริญจากใคร ขอให้ทำด้วยจิตใจของเราเอง อีกไม่นาน อาการไข้ของเราจากเวรกรรมก็ จะค่อยๆลดลง ไปเองนะครับเชื่อผมเถอะว่า อย่าคิดน้อยใจในโชคชะตาชีวิตของตัวเองทุกคนเกิดมาลำบากหมดทุกคนเกิดมาแล้วไม่ได้อย่างใจกันทั้งนั้น ผมเคยบอกทุกคลิปนะครับว่า อำนาจแห่ง ทานศีลภาวนาเนี่ย เป็นอำนาจที่คุมจักรวาล เราปฏิบัติได้ ผมว่านะขั้นต่ำเราต้องปฏิบัติให้ได้3 เดือนก่อน ถ้าเราผ่าน3 เดือนไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยคลี่คลายดีขึ้นเอง แต่ต้องทำทุกวันนะครับถ้าใครมีเวลาทำเช้ากลางวันเย็นได้นี่จะดีมาก ทำโดยความศรัทธานะ เราไม่ได้ทำเพื่อหวังโชคลาภหวังสิ่งดีเข้ามา ขอให้ทุกคนนั้น ทำเพื่อ น้อมเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาทำเพื่อตามหลักคำสอนจริงๆไม่รู้ครับผมอาจจะพูดไม่เก่งผมไม่ใช่อาจารย์สอนธรรม ผมไม่ใช่ ฆราวาสสอนธรรมที่ พูดจาหรืออะไรต่างๆได้คล่องแคล่วแล้วก็ได้ฉะฉานได้ข้อคิดคติเยอะอันนี้ผมเอาประสบการณ์ของตัวเองนั้นมา บอกกล่าว มาบอกท่านว่า ถ้าชีวิตของเรานี้มีความลำบาก มีความทุกข์ มีสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตอยู่บ่อยๆนี่ครับการแก้ทุกข์การแก้ความลำบากก็คือเปลี่ยนที่ตัวเองเราต้องไปทำในเรื่องของทานศีลภาวนาทานศีลภาวนาให้มากๆนะครับเชื่อเถอะว่า3 เดือนเนี้ยท่านจะเห็นผลบางสิ่งบางอย่างถ้าทำไปบ่อย1 ปีชีวิตเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนตรงนี้มันเป็นเคล็ดลับอาจพระพุทธเจ้าท่านอาจจะไม่ได้บอกโดยตรงว่าทำแบบนี้แล้วท่านจะได้แบบนี้แต่มันเป็นเรื่องของอำนาจของความดีเป็นอำนาจของบุญกุศลเป็นอำนาจพลังงานแห่งจิตวิญญาณที่ดีที่เราได้ปฏิบัตินั่นแหละครับก็จะเข้ามาตอบสนองเองลองทำดูนะครับอย่าคิดน้อยใจอย่าคิดว่าน้อยใจต่อโชคชะตาชีวิตแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับขอทุกท่านนั้นจงตั้งใจที่จะทำจงตั้งใจที่จะฝึกปฏิบัติให้ดีเถิดผมเชื่อว่าไม่นานชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนครับ